นั้นอุบาสกอุบาสิกาติดนานอ้าวเป็นปูซะแล้วนั่น อุบาสกอุบาสิกาติดสวนทุเรียนสวนเงาะนะนั่นอ้าวเป็นดวงนะเกาะในต้นไม้นะ พระภิกษุติดจีวรเป็นเลนนะนั่นเราติดพุทโธไปสวรรค์นะไปสวรรค์นะนั่นพระองค์รับรองนะ รับรองว่ายังไง คนไหนเห็นธรรมคนนั้นเห็นตถาคตนะ คนไหนนะภาวนาในละตถาคตนะปิดอบายภูมิทั้งสี่ได้นะ เป็นนิยตาไปเกิดบนสวรรค์เทวโลกนะเรานะ จะถึงพุทโธได้ถึงขนาดมันไหม มันจะมืดตึ๊บนะถูกลูกกระสุนปืนนะนั่น ถูกลดความตายนะเครื่องบินสำรวจตกลงมานะเพราะเรายังไม่ซับซ้อนชำนาญในพุทโธนะนั่น จิตมันติดที่ไหนไม่ได้เกิดในที่นั้นนี่แหละฉันตายก็ได้ขอให้ตั้งอกตั้งใจให้มากพระเณรนะมั่งกายเห็นอสุภะองค์นั้นองค์นั้นนะสื่อตรงต่อธรรมวินัยเห็นธรรม มั่งกายเห็น เห็นกระดูกนะเห็นอสุภะมันไหลออกนะนั่นเป็นยาโอสถของบำเพ็ญนะจิตไม่กำเริบนะแม่อุบาสกอุบาสิกาฉันใด รถเดียวกันกับพระกันแน่นะธรรมะของพระองค์เป็นสาธารณะเนี่ย ไม่ใช่สำเร็จแต่พระแต่แน่นะพระหัสสำเร็จได้นะอย่างที่อาตมากล่าวมานะ นี่แหละฉันใดก็ได้ขอให้ตั้งอกตั้งใจให้มาก หมุนตัวลงเป็นเกลียวเป็นเกลียวเถอะนะอย่าไปทิ้งพุทโธนะเป็นแม่ครัวนี่ไงนะทำงานการขีดเขียนนะนั่นอย่าไปทิ้งพุทโธ พุทโธมันก็เกลือเกลือนะผสมอาหารในทุกอย่าง มีรสอร่อยอร่อยด้วยเกลือนะ นี่แหละฉันใดก็ดีเมื่อท่านทั้งหลายนะ ได้ยินได้ฟังอย่างที่กล่าวมาโอปนิโก น้อมเข้ามาในหัวใจปฏิบูชาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแน่ก็จะเห็นอานิสงส์ในพระพุทธศาสนาโดยง่ายสมควรกับกาลเวลายังอัตมะอัตมาวิสัชนามาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า บรรดาพระเจ้าทั้งหลายที่มีคุณมากที่สุดในอากาศในโลกนั้นคุณมาก คุณของพระเจ้าก็คล้ายกับอากาศคนที่พรรณนาคุณของพระพุทธเจ้าก็คล้ายกับลมในอากาศเท่านั้นแต่นั้นพระคาจารย์ท่านกล่าว มากก็จริงอยู่แต่สำหรับมันสามอย่างคือพระปัญญาคุณหนึ่งพระมหากรุณาคุณหนึ่งพระบริสุทธิ์คุณหนึ่งที่แม้เหตุนั้นเหตุนั้นเราไปโต ว่ามาคุณของพระพุทธเจ้ามาตั้งดวงใจของพวกเรานะให้หัวใจของพวกเราในคุณของพระพุทธเจ้าใช้ระยะนี้พูดตา ตอนนี้ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติขอเลยพระ ให้มาระลึกถึงคุณของพระธรรมนะธรรมวินัยอันใดองค์สมเด็จพระพุทธภาคกัดสรุปแล้วยังปฏิบัติให้สิ้นทุกข์ได้เช่นนั้นแขกงานโอปริโต น้ำคุณของพระธรรมมาตั้งดวงใจของพวกเรานะให้หัวใจของพวกเรามุ่งมั่นอยู่ในคุณของพระธรรมเช่นนั้นเนื้อเนี่ยนะหูตา ตอนนี้ขอเชิญพุทธบริษัทตั้งใจ ตั้งใจระลึกถึงคุณของพระอริยเจ้าทั้งหลาย บรรดาพระอริยเจ้าท่านทั้งหลายท่านเหล่านั้นข้ามมรคตไปได้นั้นประการหนึ่ง บรรดาพระอริยเจ้าท่านเหล่านั้นทำอาสมให้สิ้นได้นั้นประการหนึ่ง บรรดาพระอริยเจ้าท่านเหล่านั้นเป็นหน่อ เราพุทธที่เราขององค์สมเด็จพระพุทธภาคเป็นประการหนึ่งระหว่างที่องค์สมเด็จพระพุทธภาคนิพพานไปใหม่ๆท่านเหล่านั้นได้ประชุมกันระลึกถึงคุณที่เกิดมาในขณะที่หลัง ที่ให้องค์สมเด็จพระพุทธภาคพุทธอยู่ในศาสนวาทคำสอนของพระองค์นับว่าเป็นคุณยิ่งทีเดียวท่านเหล่านั้นได้ประชุมกัน